แม่สินวนชาแนลสวัสดีคะ่ะก่อนจะไปเริ่มดูแนวทางเนาะก็คําเตือนก่อนแล้วกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายนะคะนอกน,นจากนั้นพี่พี่แม่แม่ป่าพ่อก็ใช้ดุระยพินิษในการเสี่ยงโชคเสียงลาบเลยแล้วกันเนาะมาเริ่มกันเลยขอขอแทรกแนวทางท่านนี้นิดนึงนะคะพอดีว่าทําคลิป ep ที่11ไปอ่านชื่อเขาผิดแล้วมีพี่พ,พี่มาคอมเมนต์ว่าอย่าอ่านผิดอะไรประมาณนี้นะไอเขาเนาะ ไปอ่านในคลิปกวดที่แล้วว่าแอดซุยเพห่นะะปะกะพึ่งไปฟังเสียงจากของเด้อแม่เนาะอ่านเดี๋ยวสิอ่านในี่ยเธอเด้อฟังเด้อแอดซุยเนาะแม่มันเป็นภาษาอีสานบอซุยแปลว่าใกล้เคียงแม่นบอแม่ซุยซุยเนาะยังกับยกตัวอย่างเนาะโอ้ยบาถือเลขดอกซุยเพห่นปะแม่หนูเรามักเบ่าเนาะโอ้ยบาถือน้ำเขาดอกมีแต่ซุยมีแต่เฉียดเพห่นปะบาถือจักเทียมมิแต่ซุยซุยก็คือไก่เคียงเนาะอ่าแอนมินอ่านถือละเด้อ ให้มีอ่านถืออ่านผิดแน่นอนอ่านถือไรกันสิบ่มมีคนค,นคอมเมนต์นาแอดมินก็ะต้องอา่านผิดแน่ให้มันเป็นจุดจับสังเกตแน่นอนแม่นาออ่ะพอเด้อแอดสวยเด้อแม่เด้อแนวทางก็ตามนี้เดจ้าเริ่มกันทีแนวทางแรกนาะแม่นาอกับผลงานเก่าหนึ่งสิงหาคมเนาะเลขมันออกอย่างศูนย์สี่หนึ่งสี่หกน้แม่อันแนวทางพญายไกลตรงกันลุดไปว่าเป็นยังเป็นแค่ตัวเลขแนวทางอย่างไปซี่เรียดหลนาะมาเบิ้งสิบหกสิงหาคม เพิ่นพึงปล่อยมากเหมือนขึ้นด้ออีแม่กะเลขมันออก8อ่าแนวทางตัวเลขเพิ่นเนาะ8215น่าเนาะจากลองไปจับคู่เบิ่งเด้อแม่เนาะ828185บ่282125181215 58515หนึ่งสาหแปดหน่งนึ่งหาหาแ่าอดมินก็บอกว่าปล่อยวนมาแม่แม่ลองไปจับคู่เบิ่งเดอ้5 5 5 5 5 5อ,ดบบอป,อปัญหามีคนอยากตามเนาะไก่ตวงเพิ่นว่าอันแอดมินมากกรกิเอเตอร์น้ำเสนอเพิ่นแฮงเด้อแม่เพราะว่า ต้นตาฮักดีเนาะส่ลูกเต๋าแล้วก็มีลูปไก่ตวงสีทองๆตาฮักดีเนาะแม่เนาะอะแคบเด้อพผไงไก่ตวงเนาะเอนี้ก็ซิมาว่เวอร์ชันภาษาอีสานบ้านเฮานะคะเพราะว่าลบเอไอเนาะแต่กัญญาเอไอมันพัฒนาบอกอีสานเป็นยูเดแม่ถ้ามันฟังอีสานออกสิบสี่ห้าสิบบอกภาษาใดอลไนี่แม่ต่อไปอันนี้ก็เป็นแนวทางของไกง่ตวงคือกันเด้อแม่มันเป็นคือจังเอนนียงนี่หนูกะเบิงบวอ,อกเนาะภายเบิงออกบองหนูแน่มัน มันเป็นอีนอย่างเป็นคือจังไข่เหล็กทูบบะหนึ่งสิงหาเหล็กมันออกศูนย์่หนึ่งนะแม่เบิงมีเหล็กศูนย์เหล็กหนึ่งเหล็กสี่เนาะงวดหนี้พยายไก่ตรงนะคะแล้วก็จุดใดแปดสามซีวะแม่เหล็กเนาะแปดสามซีก็ล่องไปพิจารณาเบิงไปพิจารณาเบิงเด้ออันนี้นูก็เอาแนวทางมาจากเล่าให้กันเด้อแนวทางอันเดียวกันเด้อแม่กับไก่ตรงเมื่อกี้แลละนุก็เอามาให้เบิงให้ส้มให้แยงเบิงเด้อปัญหามันออกเนาะเหล็มันก็งามอยู่แคปหน้าจอไว้เด้อแม่ ตามต่อด้วยนะคะอ่างน้ำมนต์เจ้าสวยเฮงเนาะแม่เนาะซ้ายมือเป็นของผลงานวันที่หนึ่งสิงหาคมเลขออกศูนย์สี่หนึ่งสหะคะแม่ดูสี่หจับคู่กันแบบโอ้โหเด่นอารามงามตาเลยนะคะทุกคนเนาะอันนี้ก็มาตามให้นะคะได้มาหลายวันแล้วแอดมินก็ไม่ได้มานำเสนอสักทีก็ทันอยู่เนาะแม่เนาะวันนี้วันที่13าเนาะเลขออก16สิงหาคมวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้เจ้าหน้าที่ใส่เลขในอ่าง รือสีพรมเมธนะคะหรือว่าเจ้าสวยเฮงที่อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยามี4ีสามสองหศนย์เจ็ดนะคะทุกคนเนาะ4ีสามสองหกูนย์เจ็อันนี้เป็นที่แอนมินเห็นแม่แม,แม่ก็ลองแคปบไว้ดูเดอร์หกกับเก้าเนาะก็ตัวเดียวกันนั่นแหละไม่ใช่ตัวเดียวกันหรอกมันมันมองดูได้ดูได้สองอย่างนะคะแม่หกก็คือหกเก้าก็คือเก้าแต่อันนี้แอนมินไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเขาใส่หกหรือเก้าเนาะมันก็กลับหัวกลับหางได้แล้วแต่คนจะดูแล้วกัน เห็นว่างวดนี้นะคะเลขเด่นเขามี5กับ6เนาะแม่เนาะเลขดังเขาเนาะ5กับ6แต่ไม่รู้ว่า6อะไรเนาะในอ่างเหมือน6 0ศูก็เป็นเลขของมาน้อยคอยรักแล้วก็ไอกระแตพผมเพียนเนาะหลายสำนักอยู่เลขดังนะคะลองไปจับคู่ดูเด้อแม่หนูไม่ได้จับให้เด้อแคปหน้าจอเด้อแม่เลขอ่างหรืสีนะคะหรือว่าเจ้าสวยเฮงอสมฤีเนนที่จังหวัดพระนครสีเทียจ้าต่อไปจ้านทางเปาตุงเด้อ,อีแม่ ผลงานเก่าเนาะวันที่หนึ่งสิงหาคมกับซีหนึ่งไม่เห็นเต็มเต็มเลยเนาะแม่เบิองตัวใหญ่เมืองเคิงเลยเนาะซีหนึ่งเบืงวดเดียวก็พอเด้อแม่เนาะผลงานเก่าอย่าไปเบิองหลายหวัวหลายหนูย่านอีแม่เมาเหล็กขึ้นหนูหนูเฮ็ดคลิปนี้หนูเมาเหล็กได้แม่มันหลายผลเนาะตัวอย่างตัวอันแนวทางนะคะถ้าเราพิสบอาเธอกะให้ซอยคอมเมนต์บอกแอดมินเด้อและะ้วก็บซิมหกสิงหาคมนี่เนาะแม่โตเมืองเคิงใหญ่ใหญ่ก็คือตัวเน้นของข้าเจ้าแปดศูนย์เจ็ดสามเปิ่นว่า 2ตัวมี48 40 47 43 18 10 17 13 98 90 97 93เด้อแม่เด้อหูซึกว่า4ส,สีมาสองวดแล้วเนาะแม่เนาะ4สีมาสองหวดแล้ว,แ,นะวแล้วละกะตำเล่าก็ออก4ดูดูวันซุกกับ8 4เมื่อเคิืนกับ4 8หรือ8 4แม่8 4เนาะถ้าเบิ่งว่า16สิงหาคมนี้นะลากาตำเล่าของวันพุธนี่มันสิมี4บ่แม่ถ้ามันมี4ก็ลองซื้อไท่เลข4ซังเดอร์พาะว่า สังเกตเบิงตำเล่า,ลากับไทยเห้านี่มันสีมาไก,ก่เคียงกันเนาะพนแม่ไหมเนาะแม่เนาะกะเอาไว้พิจะะารณาเบิงเนาะหนูก็บอาให้ฟังซื้อเพราะว่าจากที่หนูสังเกตเบิงหลายๆงวดเด้อแม่เด้ออะเป่าตรงเด้อแม่แคปหน้าจอจ้า ต่อกันที่แนวทางของอาจารย์กรกาละสินนะคะเป็นใบฟ้าชุดเต็มเนาะผลงาน1สิงหาคมก็หลุดนะคะแต่ว่าเลขวิ่งก็เข้าทั้งบนและล่างเลยเนาะวันที่1สิงหาคมก็ให้เลขวิ่งมาคือ1และ6นะคะส่วน16สิงหาคมให้เลขวิ่งมาคือ0และ4นะคะหนูไม่ได้ขึ้นโชว์ให้เดอร์แมเดอร์ ก็ฟังที่หนูเล่าละกันเนาะชุด2ตัวเจาะ16สิงหาคมของอาจารย์กรคือ01 02 03 47 48แล้วก็49นะคะแม่แม่3ตัว901 90, 703แล้วก็047นะคะถ้าชื่นชอบหรือว่าอยากตามแนวทางใบฟ้าของอาจารย์กรก็แคปหน้าจอไว้ดูเด้อรู้สึกว่าพูดไทยจะไปเร็วกว่าพูดอีสานเพราะว่าปกติภาคเสียงจะพูดแต่ภาษาไทยไงแม่พูดอีสานก็จะ บอกโบกบใบวุนมาอยู่เดี๋ยวเราไปด,ดูกันสิชิ้นเองเนะแม่นะแม่แคปหน้าจอได้จ้าตามต่อด้วยใบเรียงเบอร์หรือว่าใบตรวจลอตเตอรี่ของคำชโนดแอดมิน min, เอาแค่ของคำชโนดมานำเสนอให้นะคะผลงานเก่าซ้ายมือเด้อแม่เด้อดูเอาเด้อรู้สึกว่าหนึ่งสิงหาคมจะหลุดเนาะแต่ว่าที่ผ่านมาก็เลขก็ไหลเข้าดีอยู่นะคะแม่นะอันนี้เป็นใบตรวจลอตเตอรี่หรือว่าใบเรียงเบอร์เด้อแม่เด้อปฏิทินก็อยู่อีกน่าจะ ep 9หรือ10อะที่อยู่กับ หน้าปกมาน้อยคอยรักนะคะแม่ถ้าใครอยากดูเลขปฏิทินเนาะอันนี้ใบเรียงเบอร์ก็ให้เลขวิ่งมา6และ2ชุด2ตัวเจาะ6 8 6 9 6 0 2 8 2 9แล้วก็20นะคะแม่แม่แคปหน้าจอไว้เด้อตามต่อกันด้วยแนวทางของเจ๊กุ้งพารวยนะคะสถิติผลงานเก่าหนึ่งสิงหาคมแอดมินเอามาให้ดูแค่งวดเดียวเนาะเลขมันออก0ู1น6เลขวิ่ง4ก็เข้าทั้งบนและล่างเลยแล้วก็บนออก C 1น,นะคะเนาะก็ตัวเด่นให้1นสีเป็นตัวกลับสูตรก็สอบผ่านนะคะเจกุ้งบารมีโอ้เจกุ้งพารวยนะคะเ <c oughs> อาพิดเอาเถือีในเดอแม่เดอ <c oughs> แล้วก็สิหสิงหาคมนี้นะก็ให้ชุดเต็มมาเลยนะคะแอดมินมานำเสนอเป็นชุดเต็มเลยเนาะก็เลขวิ่งของเขามี1และ0น,นะคะ2องตัวเจาะ 15190703ตัวฟันก็คือ10ตัวชอบคือ203ตัวเจาะ710915แล้วก็903ส่วนใบเขียวนะคะเขาปล่อยในกลุ่ม VIP e นะ,ะทุกคนแอดมินก็ไม่ได้ข้อมูลมาเนาะ2ตัวเจาะคือ424828แล้วก็493ตัว490แล้วก็243นะคะลองเอาไปค,คัดเล่นดูนะคะเนาะแม่ลองเอาไปคัดดูเนาะเอาไปเสี่ยงโชคโดูเจ๊กุ้งพารวยแคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะ ต่อการที่แนวทางของผีน้อยให้โชคใบขาวนะคะอันนี้เป็นเลขลับฉบับผีน้อยผลงานหนึ่งสิงหาคมหลุดเนาะแม่เนาะเลขออกส่วนสี่หนึ่งสี่หกก็มาดูผลงานวันที่สิบหกสิงหาคมเลยละกันตัวฟันคือหนึ่งสองตัวเจาะหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดแล้วก็ห้าศูนย์สามตัวหกศูนย์แปดแล้วก็หนึ่งศูนย์แปดนะคะแม่แม่อันนี้แอดมินเพิ่งได้ข้อมูลมาเมื่อคืนเนาะก็มานําเสนอให้เลยเนาะส่วนใครที่จะดูใบฟ้าก็รอก่อนนะคะแอดมินยังไม่เห็นข้อมูลนะคะแม่แม่แคปหน้าจอเด้อ ต่อกันที่แนวทางของคอคนค้นโชคนะคะผลงานวันที่1สิงหาคมนะแม่ก็ตามสูตรเขาเลยเนาะ41มาบนนะคะถ้าจับถูกเนาะอันนี้เขาก็ให้ตัวเลขมาจับบินเอานะคะแม่แม่แอดมินเพิ่งเห็นข้อมูลแล้วก็นำเสนอเป็นงวดแรกนะคะรู้สึกว่ามีพี่ๆสมาชิกให้แอดมินตามให้เนาะชื่ออะไรลืม1 r d 6อะไรสักอย่างนี่แหละนะคะทุกคนเนาะก็ขอบคุณไปยัง เจ้าของที่ให้อดมินตามให้ด้วยเนาะหลากหลายท่านที่อดมินไม่รู้จักก็ได้รู้จักมาจากท่านนี้นะคะให้ตามให้16สิงหาคมนะแม่เนาะสูตรเขา68 78 012ไม่รู้ว่าไปลบไปบวกกันยังไงนะคะแม่แม่เนาะ2ตัวก็ให้มาจับคู่ให้มาเลย68 67 60 61 62 87 82 81 80แล้วก็88นะคะอันนี้อดมินซูมให้เดอ้อแม่เดอ้ออันนี้เป็นงวดแรกที่อดมินนำมานำเสนอนะคะก็ลองพิจารณาดูเนาะวันนี้รู้สึกว่าเด่น6เนาะแม่เนาะ หกศูนย์นี่ตรงกับหมนาน้อ้คอยรักแล้วก็กระแต่มเพียนเลยเอาไปพิจารณาดูแลกันเนาะหกหนึ่งหนึ่งหกนี่ก็เลขดังเหมือนกันนะคะแม่แม่เขาเขาเขาปิดรับแล้วมังป่านนี้หรือว่ายังไงแม่ถ้าซื้อสลากินแบ่งทันก็ซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลเลยนะคะต่อกันนะแม่เลขหางประทัดนายกนะคะเนาะเป็นเลขหางประทัดกองเพันเนาะไม่ต้องไปสนใจข้อความข้างล่างเนาะพันวาระหว่างหวยกับนายกอะไรจะออกก่อนกัน โฟก,กัสตะเล็กเนาะแม่เนาะแปดเจ็ดแปดสองเก้านะคะเนาะอันนี้แอดมินเกาา่ามาฝากเผื่อมีแม่แม่สนใจเด้อแม่เด้อแปดเจ็ดแปดสองเก่าเด้อเดี๋ยวซูมให้เนาะบรรทาย่างยิ้มแแล้วแน่บ่เห็นเนาะต่อการที่แนวทางของตาพาโชคนะคะแอดมินมีแนวทางทั้งหมดห้ารูปภาพเนาะถ้าเขาปล่อยหรือว่าอัปเดตมาอีกทีเนาะหนูก็จะมานําเสนอให้นะคะมีทั้งหมดห้ารูปภาพดูสามรูปภาพแรกก่อนเนาะแม่สิบล่างเก้าและศูนย์สิบบนห้าและหกตัวฟันคือหก แล้วก็หน่วยบนคือ0และ1นะคะส่วนผลงานเก่าใครอยากดูของวดไหนย้อนดูได้เลยเนาะมีในรูปภาพนะแอดมินขอไม่พูดให้ฟังแล้วกันเนาะรู้สึกว่านำเสนอ3-4คลิปแล้วเนี่ยของตะพาโชคเนี่ยรู้สึกว่าจะรักแนวทางท่านนี้เสลือเกิน <c oughs> อเดี๋ยวไปดู3ตัวท้ายแล้วก็ร้อยบนร้อย <100 S 1> บนแอดตะพาโชคฟัน6นะคะแม่ดูผลงานเก่าก็ทำดีทำถึงเนาะ หกอะไรเอ่ยแล้วเขาก็ปล่อย3ตัวท้ายมาเมื่อคืนนะแอดมินได้ข้อมูลมาเมื่อคืนเนาะเลขวิน61570246นะคะแม่แม่เนาะสตัวที่แอดตะให้604ใช่เลข4ีแม่แม่เลข4เนาะหกศูนย์สีแล้วก็106นะคะหรือว่าลองลองดูเลขวินก็ได้ลองไปจับดูดูของ1นึ่งิงหาคมผลงานเก่าของตะพาโชคเนาะ เป็นผลงานที่มีอยู่จริงนะคะแม่เนาะอันนี้แอดมินเห็นแนวทางเขาอยู่เนาะก็เอาไปพิจารณาดูละกันนะคะหกหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์สองสี่หกนะคะแม่เดี๋ยวถ้าแนวทางมันจะยังไงสิหสิงหาคมนี้เดี๋ยววันหน้าหนูมาตามให้เด้ออ่ะแม่เดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าหนูมานําเสนอให้อีกนะคะแม่ซีนวลชาแนลสวัสดีค่ะ